ค่ะ
อยู่ได้
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านายกยังคงอยู่ในตำแหน่งล่ะบ้านเมือง จะลุกเป็นไฟขนาดไหนคะ
ก็ชัดเจนอย่างที่ท่านบุรดมบอกว่า
ลุกเป็นไฟเหรอ
บ้านเมืองลุกเป็นไฟแน่นอน
จะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
เวลานี้ถาม หลายกระแสด้วยกันถามว่าถ้า
อืม อืม
สถานการณ์เข้ามาถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีปัญหาที่จะก่อให้เกิด สงครามเกิดขึ้นไหม
อืม
ไม่ว่าจะสงครามการเมือง
ค่ะ
นี่ ก็
แตก
จะลุกขึ้นเป็นไฟเหมือนกันนะ
เออเออ
แล้วก็สงครามระหว่างประเทศก็จะลุกเป็นไฟเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศที่จะเข้ามามีปัญหาเกิดขึ้น
อืม อืม
สถานการณ์แบบนี้ อยู่ที่คนคนเดียวที่เป็นผู้นำ
อืม คือต้องยอมเสียสละลงจากตำแหน่งซะ
ถ้า เวลานี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
อืม
ในช่วงระหว่างต้นปี
อืม
สินแสเข่งเคยพูดไว้แล้วว่า ในปี 2568 คนดีล่มสลาย
ค่ะ อืม
คนจันไรครองเมือง
อืม โอ้มาแรงเลยนะเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
อืม